ทักทายเพื่อนๆนะครับ ในกลุ่มเกษตรสีเขียวนะครับ เพื่อนเกษตรสำนึกดี วันนี้เราอยู่กันที่สวนไผ่ซางหม่น มาดูกันซิว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนะครับ เนื่องจากว่าไผ่ซางหม่นเริ่มออกหน่อมาบ้างแล้ว แต่รู้สึกว่าในปีนี้หน่อเขาจะตื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสริมโคนให้เขา เราลองมาสำรวจดูก่อนนะครับว่าในแต่ละกอเป็นยังไงกันบ้าง หน่อเขาจะตื้นนะฮะ เดี๋ยวเราเสริมโคนแล้วก็จะใส่ปุ๋ยคอกไปในตัว ใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นอีกกอหนึ่ง ซึ่งหน่อเก่าของปีที่แล้วเขาเสียไป แต่ก็ยังออกหน่อใหม่ขึ้นมาในปีนี้นะครับ แต่ดูแล้วหน่อเขาจะตื้น เดี๋ยวเราก็จะทำการเสริมโคนเพิ่มเติม เนี่ยออกหน่อเยอะเลยนะปีนี้ หลายหน่อนะฮะ อันนี้ก็มีนะจากที่ได้เดินสำรวจดู ทุกกอก็จะมีหน่อนะครับ ก็จะมีหน่อเริ่มออกกันมาเรื่อยๆนะครับ จะมีหน่อบ้างบ้าง น้อยบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการใช้ฟางคลุมโคนแล้วก็เสริมด้วยดิน รวมกับปุ๋ยคอกนะครับในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอาฟางคลุมที่โคนต้น โคนต้นไผ่แบบนี้นะครับ จะใช้ฟางปูที่โคนต้นไผ่ หลังจากที่เรา นำฟางมาคลุม ที่โคนต้นแล้วนะครับ เราก็จะ คลุมทับด้วยดินด้วยหน้าดินแล้วก็ ใช้ปุ๋ยคอก ใส่รวมไปด้วยนะครับ ลักษณะของการใส่คลุมโคนก็เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ จากการที่เราขุดดินเอาไป ใส่โคนกอไผ่นะครับ เราก็จะ ได้ลักษณะที่เป็นร่องยาวๆแบบนี้ อันนี้คือคลองไส้ไก่นะครับ ที่เราตั้งใจว่าปีนี้เราจะทำคลองไส้ไก่ไว้ในสวนเรา เพื่อที่ใช้ในการกักเก็บน้ำนะครับ เตรียมทำเอาไว้รอหน้าฝน เดี๋ยวก็จะขุดต่อไปอีกเรื่อยๆครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ